ก็ความเจริญในธรรม จงบังเกิดมี แก่พระมหาเถระพระเถระมัชฌิมะนวกะ พระมเณรน้อยเจริญพร ญาติโยม สาธุชนผู้ใจบุญ ใจกุศล ผู้มีศรัทธาภาษาทะ มีความ เชื่อมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา พบกันอีกแล้วนะโยมธรรมะจิตสบายสบายทางออนไลน์ จากหลวงพ่อแดงนันทิโยด็อกเตอร์พระครูพิศิษฏ์ประชานาถ วันนี้ก็ถือว่า เป็นวันซ้อมใหญ่เลยนะโยม ซ้อมรับปริญญาวันที่13วันนี้ก็ซ้อมถึง3รอบ ถือว่า ต้องเอาให้ดีให้ได้ คือ ถ้าไม่ดี ทางครูบาอาจารย์ก็ไม่ปล่อย ต้องซ้อมกันอย่างหนัก ก็ได้เก็บความรู้ มาเยอะแยะมากมายนะโยมได้พบกับผู้คนมากหน้าหลายตา โดยเฉพาะท่านอธิการบดี ท่านพูดประเด็นเดียว ว่าขอยินดี กับ บัณฑิตป้ายแดง ทั้งหลาย ที่ได้ฝ่าฟัน กับอุปสรรคนานาประการ จนได้รับ ชัยชนะได้รับความ สำเร็จในวันนี้ วันนี้ก็มีญาติโยม เอาช่อดอกไม้มาให้เลยนะโยม เป็นนิสิต โยม นับถือ คุ้นเคยกัน โยมพี่ติ๊กแก เรียนนิติศาสตร์ด้วยกันนะโยม แกเอากระเช้า ดอกไม้เอาพวงมาลัย มาให้ ดอกไม้เดี๋ยวนี้เขาทำพัฒนานะโยมมีแบงค์ด้วย เป็นดอกไม้จะใส่แบงค์มาเลยโยม ก็ขออนุโมทนาสาธุการ แล้วก็เพื่อน สหธรรมิกดร.จรูน เอาของฝันมามุทิตาให้มาเป็นถาดเลยนะโยม มาเป็นถาดเลย นั้นวันนี้ก็คงต้องพูดเรื่องมุทิตานะโยมนะ คำว่ามุทิตาธรรมนั้นเป็นการแสดงออก เมื่อ บุคคลในครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหายเขา ได้ดิบได้ดีเนี่ย เหลือเพื่อนพ้องน้องพี่ เขาได้ดิบได้ดี มีความรู้ก้าวหน้ามียศก้าวหน้า เราก็ต้องแสดงมุทิตาต่อกันนะโยม การแสดงมุทิตานี่เป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งนะโยมนะ คือเราพอยินดี เมื่อเขาทั้งหลายได้ดี พอเราอยู่ๆจะได้ดีไม่ได้หรอกโยมมันต้องสร้างขึ้นมา มันต้องสร้างบารมีขึ้นมามันถึงจะได้ดีได้ อยู่ดีๆความดีมันมาหาเราไม่ได้นะโยมเราต้องสร้างขึ้นมา ต้องบำเพ็ญขึ้นมา เหมือนกับว่า บัณฑิตจีนเขากล่าวไว้ ตรงประเด็นเลยว่า ถ้าอยากจะเป็นบัณฑิตนี่ อยู่เฉยๆเป็นไม่ได้ ต้องอ่านหนังสือให้ได้ 10,000 เล่มนะโยม แล้วก็ต้องเดินทางให้ได้ 10,000 ลี้นั่นแหละ ถึงจะเป็นบัณฑิต จีนได้ขงจื้อกล่าวไว้ ใครได้อ่านหนังสือให้มันครบ 10,000 เล่มโอ้โหโยม มันน้อยซะเมื่อไหร่นั้นหนังสือ 10,000 เล่มเนี่ย แต่ไม่ใช่ไม่มีนะมีนะโยมมี อาตมายังเคยพบเลย แกขี่ จักรยานมา แกมาเช่าหนังแกมายืมหนังสือไปอ่านนะโยม พอเรื่องนี้จบแกต่อเลย แกเอาไปทีก็ 4-5 เล่มละ แล้วแกก็มาเอามาคืน แกบอกหลวงพ่อรู้ไหมว่า ห้องสมุดที่บางคนทีเนี่ย ฉันอ่านหนังสือจนหมด ห้องสมุดเนี่ยโยม แกมายืมทีก็5 เล่ม7 เล่ม10 เล่ม พอแกอ่านจบหมดแล้วแกก็เอามาคืนแล้วแกก็ขอยืมต่อโอ้ นี่แหละเขาเรียกว่าหัวใจ ของบัณฑิตหัวใจนักปราชญ์สุจิปุริอโยม วินิมุตโตกถังโสปันทิโตภเวภเวนี่ งั้นเป็นชื่อว่าบัณฑิตเนี่ยผู้รู้เนี่ย ต้องมีสุจิบุริเลย สุก็แปลว่าฟัง ฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา ฟังด้วยดี พิจารณาด้วยดี เกิดปัญญาเลยนะโยม วันนี้ฟังอธิการท่านพูดไม่มากแต่ได้ใจความ ท่านบอกคำว่ามุทิตาเนี่ยมันฟ้างใหญ่ มันเป็นคุณธรรม ที่ใครสามารถฝึกได้ทำได้ มันจะได้ปิติความอิ่มใจนะโยม เหมือนเราไปอวยพร ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงในยาม ขึ้นวาระปีใหม่เนี่ย ทำไมก็ถึงได้อวยพรกันล่ะ อวยพร มีของฝันมีของฝากอะไรก็ไปแจก ก็นี่แหละคือมุทิตานะโยมนะ เราก็พลอยยินดี เมื่อ เพื่อนเขาได้ดีครบปีใหม่ เราก็กินดีมีสุขมั่งมีสีสุขไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เป็นต้น อันนี้ใกล้จะถึงเทศกาล ปีใหม่แล้วนะโยม ปีใหม่ ปีนี้อาตมาก็พิมพ์ หนังสือมาโยม พิมพ์หนังสือมา1เล่ม ลงทุนเล่มละ100 บาท เพื่อจะแจกในวาระปีใหม่ ให้โยมได้ไปอ่าน เขียนบทความไว้2 เรื่อง เรื่องที่1ก็ธนาคาร น้ำใต้ดินระบบปิด และก็น้ำใต้ดินระบบเปิด เรื่องที่2ก็ธนาคารวัวกระบือ โคกระบือ มันเกิดขึ้น ในท่ามกลางโควิดวิกฤตธา แต่ว่าวัดอินทรามนั้นเราก็ทำโครงการวิกฤตให้มันเป็นโอกาสขึ้นมา เพื่อจะได้แก้ปัญหา ให้กับคนยากคนจน แต่คนอยากจนเราไม่ช่วยนะโยม เพราะคนอยากจนนี่เขาอยากจะจนนะโยม แต่ยากจนข้นแค้น อนาถาไม่มีน้ำเนี่ย เขาจนจริงๆอย่างนี้เราจะช่วย แต่คนที่อยากจนนี่ไม่ช่วยโยมคนอยากจนนี่ก็คือวิ่งไปหาความจนเอง เช่นอยู่ดีๆมีสตังค์ ก็ไปซื้อสุราซื้อเบียร์ซื้อเหล้ากินอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาอยากจะจนนะโยม เขาวิ่งไปหาความจนเอง ความจริงแล้วเขาไม่จำเป็นต้องกินสิ่งพวกเหล่านี้ มันไม่ได้มีประโยชน์ต่อร่างกายเลย แต่ว่าเขาอยากจะจน มันเข้าตำราเห็นกงจักร เป็นดอกบัว เห็นในความไม่ดีเป็นสิ่งที่ดีเห็นในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ กับเอามาคิดว่าไอ้นี่มันมีสาระแต่ความจริงมันเป็นของที่ไร้ค่าไร้ประโยชน์ หา สาระประโยชน์ไม่ได้เลยนะโยมเนี่ยอย่างนี้เขาอยากจะจน ทำเท่าไหร่ก็ไม่มีรวย เอาไปให้เขาหมดนะโยม ความจริง เขารวยอยู่แล้ว เราก็เอาตังค์ไปให้เขาอีก ไอ้เราก็จนลงจนลงจนลง พอเงินเดือนออกมานี่ก็ไปนั่งกงกัน ลูกเมียอยู่ทั้งบ้าน กินน้ำตากินน้ำปลากินเกลือโอ้โห เขาบอกว่าเหล้านี่ขวดแรกมันไม่ ทำกระมิดกระเมียน แต่ว่าพอขวด2ขวด3 4 5นี่แย่งกันออกเลยเนี่ยโยมเอา ฉันเป็นเจ้ามือฉันเป็นเจ้าภาพเอง นี่แหละญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลผู้มีศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อมีความเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนา คำว่ามุทิตานั้นจึงเป็นธรรมะ ที่ทำได้ยาก มันไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะโยม มันทำได้ยาก การที่จะดินดี เมื่อคนอื่นเคยได้ดีนี่แล้วก็พลอยดีใจไปเขาด้วยมันยากอะโยม ส่วนมาก คนเรา จะไม่เห็นความดีซึ่งกันและกัน ยกตัวอย่างเรียกว่า นก มันบินอยู่บนฟ้าเนี่ยแต่มันไม่เห็นความดีของฟ้านี่ มันแปลกแต่จริง ปลา มันก็ว่ายอยู่ในน้ำแต่มันไม่มองเห็นความดีของน้ำ เนี่ยนกไม่เห็นฟ้าปลาไม่เห็นน้ำมนุษย์เราคนเราเนี่ยอยู่ใกล้กันติดกันชิดกันสนิทสนมกัน แต่คนกันข้ามไม่เห็นความดีซึ่งกันและกันนะโยมนะ เนี่ยมันแปลกแต่จริง เพราะเราขาดมุทิตาธรรมนั่นเอง นั้น มุทิตาธรรมเนี่ยถ้าใครสร้างให้มี สร้างให้เป็นสร้างให้มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นสิ่ง ที่สุดยอดเลยนะโยมนะเนี่ยนั่น วันนี้ก็ได้ไป มุทิตา พอยินดีแก่เพื่อนพ้องน้องพี่ ที่ได้ร่วมเรียนร่วมทุกข์ร่วมสุข กันมาช้านาน เป็นเวลาถึง3 ปีนะโยม เริ่มเรียนตั้งแต่60 60 61 62มารับปริญญา63ปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่งการรับปริญญาแบบมาราธอนเลยโยม พระธรรมดารับเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา นานยาวถึง7 เดือนพอโรค โควิด-19 เข้ามาระบาด ก็เลยต้องพักไว้ก่อน ถึงว่าตอนนี้ต้องรีบเผด็จศึกครูบาอาจารย์ว่าไว้ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ระเบียบ ก็เริ่มมาว่า ไม่เหมือนก่อน ก่อนนั้น ญาติโยม สามารถ เข้าไปในฮอลล์ใหญ่ไปดูวิธี รับปริญญาได้ตอนนี้ไม่ได้ไม่ให้เข้าแล้วต้องอยู่ข้างนอก แฟนเพจแฟน พันธุ์แท้ใครจะไปแสดงมุทิตาจะไปซื้อดอกไม้ จะไปมอบช่อดอกไม้นี่ ต้องรออยู่ข้างนอกนะโยมต้องรออยู่ข้างนอก นั้นปีนี้จะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ ธรรมดาทุกปีจะคึกคักโอ้โหป่านนี้ พวกอีสานนี่ เหมารถกันมาแล้ว เอา ปลาร้ามาแล้วข้าวเหนียวปิ้งไก่มาแล้วโอ้โห สนุกสนานเฮฮาแต่ปีนี้โควิด-19 มันระบาดนะโยม แล้วมันกลับมาอีกแล้วด้วยเนี่ย นั้นก็อย่าประมาทนะโยมนะอย่าประมาท อย่าไปกลาดตก ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย นี่แหละญาติโยมสาธุชน ผู้ใจบุญใจกุศลผู้มีศรัทธาภาษาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใสในพระวรพุทธศาสนา จง ยึดมั่นในหลักคุณงามความดี ด้วยการแสดง มุทิตา แก่เพื่อนพ้องน้องพี่ถ้าเขาได้ดิบได้ดีก็อนุโมทนาสาธุการ เขาจะบวชลูกบวชหลานบวช เหลนอะไรก็ตามเราไม่มีลูกบวชแล้วก็อนุโมทนาสาธุการไปด้วย ร่วมบุญทานการกุศลไปด้วยเราก็ได้บุญ ได้กุศล ด้วยประการฉะนี้นะโยมนะ วันนี้ ก็คงจะนำเสนอธรรมะ จิตสบายสบายสไตล์หลวงพ่อแดง พอสังเขปคาถานะโยมนะ เพราะว่าขณะนี้ยังเดินทาง อยู่ในรถเลยนะโยมถือว่า แฟนพันธุ์แท้ แฟน เพจเฟซ อินสตาแกรมยูทูบต่างๆก็ถือว่าที่ให้การสนับสนุน รายการธรรมะจิตสบายสบาย สไตล์หลวงพ่อแดงมาตั้งแต่ต้นมาถึงปัจจุบันนี้ก็เป็น ที่น่าอนุโมทนาสาธุการ ที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ตั้งใจฟัง ธรรมะซึ่งเป็น สาระ น่ารู้อันเป็นประโยชน์สวัสดิผล พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เมื่อใครได้ฟังแล้ว แล้วก็ได้นำปฏิบัติตามแล้ว เขาทั้งหลายเหล่านั้น จะไม่ตกไปในที่ชั่ว เขาจะไปตกไปใน ที่เลวร้าย ที่เดือดร้อนอย่าง แน่นอนและก็แท้จริง นั่นก็เป็นที่น่าอนุโมทนาสาธุการ แก่บรรดานิสิตป.ตรี ป.โท ป.เอก ป.ตรีก็รับพรุ่งนี้ ป.เอกก็รับ13นู่น แล้วก็เป็นที่น่าดีใจนะโยมว่างานวิจัย ที่มีนิสิตอยู่รูปหนึ่งท่านบอกว่าเนี่ย ผมได้ทำงานวิจัยของหลวงพ่อแดง ที่ไปตั้งธนาคารโคกระบือที่จังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ไปเปิดธนาคารน้ำที่จังหวัดสุรินทร์ ผม นึกอะไรไม่ออกก็เลยเอาเรื่อง ทำเรื่องวิจัย โคกระบือที่จังหวัดสุรินทร์ของหลวงพ่อเลยโอ้เป็นที่น่าดีใจว่า อลังการงานสร้างงานที่หลวงพ่อแดงได้ ดำเนินการ ช่วยเหลือ เกื้อกูล ชาวบ้าน ที่ยากจนข้นแค้น ให้เขามีกินมีใช้กินอิ่มนอนอุ่น สถานที่ไม่มีน้ำเราก็ไปทำธนาคารน้ำให้จะได้มีน้ำบริโภคตลอดปี สถานที่เขาไม่มีปัญญา ที่จะซื้อโคกระบือเอามาเลี้ยงได้เพราะตอนนี้โคกระบือ หลังจากโควิด-19 เข้ามานี่โคกระบือจะมีราคาแพง เพราะคนหนุ่มคนสาวกลับบ้าน ไปทำไร่ไถนากันไม่ได้กลับ ที่จะมาทำงานยังโรงงานเหมือน แต่เก่าแต่ก่อนได้อีกแล้วเพราะโรงงานก็นับวันจะ ปิดตัวลงปิดตัวลงนั้นคนอีสานพอรู้ว่า สามารถที่จะผลิตน้ำ ธนาคารน้ำใต้ดินให้เกิด ได้ หน้าฝนทำนาหน้าแล้งก็ปลูกผักได้เนี่ยเขาก็ไม่คิดจะกลับ มาแสวงโชค ในกรุงเทพอีกต่อไปนี่ วันนี้ก็มา แสดงความยินดีกับชาวอีสานด้วยว่า เขาจะมีน้ำ ใช้ตลอดปี ก็ถือว่าเป็นที่น่าอนุโมทนา สาธุการ เป็นอย่างยิ่งถือว่าชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูก็เป็นยากำลัง มารไม่มีบารมีมันก็ไม่เกิด มารจะพ่ายแพ้เตลิดเพราะเราเกิดบารมีนิโยม เป็นที่น่าอนุโมทนาสาธุการนะโยมนะ โยมอภิสราโพธิพรไพศาลนี่ อยู่นครศรีธรรมราชนะโยม โยม คอมเมนต์มาเลยเนี่ยโยมโอ้ได้ฟัง ธรรมะจิตสบายสบายสไตล์หลวงพ่อ แล้วมีความสุขนี่มีความสุข ถือว่าโมทนาสาธุ นครศรีธรรมราชน้ำหยุดท่วมแล้ว ก็ยังชั่วหน่อยนะโยม เมื่อต้นเดือนที่แล้วน้ำท่วม นครศรีธรรมราช ท่วมทั้งเมืองเลย ตอนนี้แห้งแล้ว ที่สุราษฎร์ก็ ทำท่าจะแห้งแล้วนะโยม นี่ ถือว่า น้องน้ำนี่ ไม่เคยปราณีใคร ถือว่าไม่เป็นไรนะโยมเป็นเรื่อง ของธรรมชาติธรรมะคือธรรมชาติ ท่วมได้ก็แห้งได้ไม่เป็นไรนะโยม งั้นดูนาฬิกาก็หมดเวลาซะแล้วนะโยมนะลาทีไม่ใช่ลาก่อน แล้วจะย้อนกลับมาบรรยายให้ญาติโยมสาธุชน ทั้งหลายได้ฟังใหม่ด้วยประการฉะนี้ขออวยพรให้ญาติโยม สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลมีศรัทธาภาษาธามีความเชื่อ มีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาจงมีความสุข มีความเจริญโชติช่วงชัชวาลในชีวิตในครอบครัว ในหน้าที่การงานมียุวันนะสุขโภคะภละปฏิทาน ธนสารธรรมสารสมบัติคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบ ประกอบแล้วไปด้วยธรรมละไซอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิจตุ ขอความปรารถนานั้นๆจงผ่านสำเร็จ จงผ่านสำเร็จสมดังมโนรสความปรารถนาทุกประการเทอญ ขอเจริญพร